Welcome to HOK วันนี้เนี่ยเราก็มีตัวละครใหม่ อย่างน้องชื่อชื่ออะไรวะเนี่ยซาเครียนะผมนี่ แต่ที่ผมเคยไปฟังชื่อของน้องจากเซิร์ฟจีนน้องชื่อชางฉีไม่ใช่เหรอวะ เออแต่ช่างแม่งเหอะ Google Translate เออ ซึ่งน้องเนี่ยเป็นตำแหน่ง support นั่นเองครับผมไม่เป็นตำแหน่งโรมมิ่งอ่า ซึ่ง skill ของน้องจะเป็นยังไงทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ผมก็อยากสาระแนรีวิวครับผมเพราะฉะนั้นไปกันเลยเกมแล้วนะผมกับน้องซาเครีย ซึ่งขึ้นชื่อว่าตำแหน่ง support ก็ต้องมีหุ่นเชิดพันธมิตร เออ แล้วก็ปิดคลิปเลนด้วย อ่ะมาเริ่มจาก passive ของน้องนะผมว่าน้องเนี่ยทุกคนจะสังเกตใช่ไหมว่าปุ่มตีเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆเขียวๆนะผมพอเรากดโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย นี่มันจะเป็นการตีหิ่งห้อยออกไป ปิ้วเห็นปะเป็นสีเหลืองๆส้มๆอ่ะ นี่ยิงครับผมยิงเข้าไป นี่ก็จะประมาณนี้เลย โอ้ดอเรียกูบางจังวะ ส่วน skill หนึ่งนะผมก็จะเป็นการง้างดาบแล้วก็ฟาดนั่นเองครับผม ซึ่งก็จะมีหิ่งห้อยออกไปตีด้วยครับผม อ่าประมาณนี้ง้างฟาด ซึ่งมันก็จะยิงเยอะตามไม่ตรง passive ตรงนี้ครับผมเนี่ย ที่เป็นเจ็ดแปดเนี่ย นี่ครบเก้าก็จะมีเสียงปิ้งแล้วก็ฟาดแล้วก็จะยิงหิ่งห้อยเยอะนะผม ประมาณนี้ซึ่งดอเรียกูบางมาก แต่ถ้าเกิดเราใช้ใส่เพื่อนเนี่ย มันจะเป็นการฮิว นี่ดูนะ ปึ๊บ นี่เห็นปะฮิวให้โอ้โห สามร้อยกว่าเลยนะฮิวแรงมาก นี่ก็จะเป็นการฮิวให้เพื่อนนะผมถ้าเกิดง้างดาบใส่เพื่อนนะ ส่วน skill สองนะผมจะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศเข้าสู่พุ่มไม้ครับผมนี่ นี่ก็จะเหาะไปได้ทุกพุ่มไม้เลยนะผม แต่ก็จะได้แค่ในระยะนะผม เราก็ต้องเหาะใส่พุ่มไม้อย่างเดียว ไม่สามารถใส่อย่างอื่นได้นะผมนี่ ใส่ดอเรียก็ไม่ได้ใส่ได้แค่พุ่มไม้ใส่เพื่อนใส่อะไรก็ไม่ได้ป้อมก็ไม่ได้ เออ เกิดมาเพื่อเป็นพุ่มไม้แท้ๆไอ้ตัวเนี้ย วิ ซึ่งระหว่างที่ห่อเนี่ยน่าจะต้าน damage ด้วยมั้ง แป๊บหนึ่งนะ มันเคลียร์หุ่นเชิดยังไงวะ อ๋อนี่ไง มันต้าน damage ไหมอะ ไม่ต้านนะผม แต่น่าจะต้านซีซีเนี่ยคิดว่านะน่าจะต้านซีซี เออ ประมาณนี้ ส่วน Ultimate Skill นะผมจะเป็นการวางพุ่มไม้ครับผมสร้างพุ่มไม้นั่นเอง นี่วางปุ๊บ
Yeah, boy.
ซึ่งก็จะมีหิ่งห้อยออกมานะผม ถ้าเกิดอีกฝ่ายอยู่ในระยะเนี่ย วงน้อยๆของเราเนี่ย ก็จะมีหิ่งห้อยออกมาจากพุ่มไม้แล้วก็ตีใส่ดอเรียอย่างโหดร้ายทารุณครับผม นี่ อยู่นานด้วยนะเนี่ย เออ อยู่นานด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นความสามารถเหมือนกับพุ่มไม้เป๊ะๆเลยครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้ใส่เพื่อนก็จะฮิวให้ นี่ขอแค่เพื่อนอยู่ในระยะวงฮิวของเราก็พอ ซึ่งเราก็สามารถห่อเหินเดินอากาศใส่พุ่มไม้ได้ครับผมนี่ อย่างนี้ นี่ วี่วี่บินเลย หรือว่าเราจะใช้หรือว่า ulti เนี่ยมันจะกดอีกทีก็ได้นะผม อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน มันจะกดอีกทีได้ ซึ่ง พอกดอีกทีนึงแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศไปหาพุ่มที่เราสร้าง ได้นั่นเอง แต่ต้องอยู่ในระยะด้วยมั้ง ใช่ไหม เออ ต้องอยู่ในระยะนิดนึงครับผม วิ่แล้วก็จะบินไปได้ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับน้องชางฉีหรือว่าซาเครียส มันมันอะไรกันแน่วะซาเครียสน่าจะเป็นชื่อแบบ Google Translate ส่วนชางฉีน่าจะเป็นชื่อจริงๆของน้อง หรือก็คือเป็น support สาย heal แบบ heal ทุก skill จริงๆอะ skill สองของน้องก็ heal ได้นะผม ถ้าเกิดบินเข้าพุ่มไม้ก็จะ heal น้องด้วย แต่ว่าไม่ heal เพื่อนนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับซาเครียสเดี๋ยวเราไปเล่นในเกมจริงกันเลยดีกว่า ไปบินว้าว แล้วแล้วเราก็ได้โรมมิ่งมาแล้วไปซาเครียสฉันเลือกนาย น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ เออ น้องเป็นผู้ชายนะจ๊ะ เออจำได้ละ นี่ต่อให้นะ น้องจะหวานเหมือนผู้หญิงก็เหอะ แต่ก็ช่างมัน แล้วก็น้องมี skin มาเป็นแบบเบอร์เริ่มต้นด้วยนะผม ก็จะเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์แล้วก็ เหมือนใส่ชุดให้เหมือนคนป่ามากขึ้นอะ ขอเลือกตามชื่อใน อาร์ วี แล้วกันนะผม เพราะว่าชื่อมันจะจีนเกินไปหน่อย โฮอี้โฮโฮอี้นั่นแหละลาวิวครับผม และที่เดินยองยองยองนี่ก็คือ เออลอเรียวจ้ะ แต่น้องชื่อเตี๋ยวเซียนนะจ๊ะใน เอช โอ เค เนี่ย เฮ้ย มา มา ได้เวลาโชว์สุดประสิทธิภาพของฮีโร่ใหม่ ฟาดเปี้ยงว้าย เอาหิ่งห้อยไปกินก่อน หิ่งห้อย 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 เฮ้ย ฟาดเปี้ยง ฮิวให้เพื่อนด้วย โอ้โหย มีประโยชน์ ทั้งทำ damage ทั้งทำซีซี แล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้มาสิจ๊ะ โอ้ย มันผลักกู อะไรมึง ตายไปดิ อุ้ย หล่อเลี้ยวเลือดแทบไม่ลดอ่ะ อ๋อ มันดูดเลือดเอง บินวี่ นี่ก็จะฮิวเล็กน้อยผมฮิวน้อยจริงๆอะ เอาไว้หนีอย่างเดียวไอ้ skill บินของเราเนี่ย เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าคุณแม่รอเรียวผมจะปกป้องคุณเอง ไปแล้วกูไม่ปกป้องหรอก นี่ฮิวเก้าสิบสี่สองครั้งก็ สองร้อยกว่าๆนิดเดียวเอง แต่มานาใช้เยอะไปเปล่า โอ้ย บินไปแล้ว มาช่วยแล้ว เปี้ยง ฮ่าฮ่าเอาหิ่งห้อยฉันไปกิน โอ้โห เฮ้ยเล่นสนุกนะเนี่ย เล่นสนุกมาก กดอีโมจิให้หน่อย น้องมี damage แบบพอใช้ได้เลยนะ ฟาดเปี้ยง เอาเลยเพื่อน เออ อย่างนั้นแหละเออ ไปเลยซามูไรมุซาชิโต มุยมุย บินมาแล้วว้าว ฟาดเปี้ยง มาดิมาดิอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูแรงจังเลยเฮ้ยบินไปแล้วอุ้ย ไม่ได้แดกฉันหรอก ไอ้จัดน้องปลาหมึก carry carry กูจะตายแล้ว carry บอกช่วยกูอ้อเด็ก เฮ้ยกูยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนี่ว่ะบินมาแล้ว มามาเฮ้ยอย่า โคตรแรงช้างฉี่หนูแรงเกิน เฮ้ยไม่ใช่ช้างฉี่ดิซาเคียสถ้าเกิดเรียกว่าช้างฉี่ก็ซาเคียสนั่นแหละทุกคน โอ้โหเวลาตีก๊อตนี่ก็คือเราวางพุ่มไม้อะ เออสบายเลยนะเว้ยมึง แม่งตีแรงอยู่นะเว้ยเออ ดาบดาบ damage เก้าร้อยอะ โอ้ยคุณแม่ครับ อี อ่า stack หิ่งห้อยกูแทบไม่ได้เก็บเลย มาดิ วางพุ่มไม้แล้วไม่ต้องห่วงคุณแม่ มันจะต้องโดนโจมตีอย่างหนักหน่วง แล้วก็การฮิวสุดรุนแรง นี่เราก็สามารถเข้าไปหลบในพุ่มไม้ได้ แต่พุ่มมึงก็เล็กเกินบางทีอะ เกิดถ้าเกิดสร้างพุ่มใหญ่มันมันก็โกงไปอะเนาะ เออผมได้ข่าวมาว่าตัวละครใหม่ใน HOK แม่งโกงมากเลยนะเว้ย มันแต่มันก็อยู่นานนะเว้ยอันเนี้ย นี่แล้วก็ส่งไปตอดๆไป บินวิ่สาบให้เปี้ยงไปเลยมารอด ฉันมาแล้วโอ้แม่งผลักกู ไอ้ด่าเอ้ย สาบให้อื้อ ตายซะ แสนเดือดคลั่ง ต้องเข้าใจหน่อยว่าเกมนี้มันใช้ Google Translate แปลภาษาไทย คำมันเลยอาจจะดูตลกหน่อย อึ๊บมาหิวให้เพื่อนโอ้โห แครี่บอกอิ่มๆเลย เปิดตาไปดิ เปิดตาในเกมนี้มันจะไม่ติดตัวเรานะผมมันจะ เปิดตรงไหนวางตรงนั้นเลย อ่ะฮิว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  โอ้ยโอ้ยโอ้สอนโอลิมปัสว้าไม่นะ carry กูแตก โอ้ย คุณแม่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 อือ ฮิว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  เฮ้ยทุกคนอยู่ในวงของฉัน พิวพิวพิวโอ้ยพวกมึงจะกระโดดเข้าไปกันทำไม เฮ้ยฮิว โอ้โหเพื่อนไม่ต้องกลับบ้านนะมีตัวเนี้ยเรียกกับลูอี้ นี่เพื่อนจบบ้านจบบ้าน เออ ตีป้อมตีป้อม เรียบร้อยสำหรับน้องชาคริสนะผมสิบเต็มสิบเนี่ยผมจะให้ไปเลยอยู่ที่ เก้าเลยครับผมผมว่ามันเก่งมากตัวเนี้ยแต่ว่าเรื่องง้างดาบมันอาจจะนานไปนิดนึงครับผมแต่แลกกับ ซี ซี ที่มันยกสูงอยู่พอใช้ได้อยู่ ผมรู้สึกว่ามันเก่งนะเว้ยเออจริงๆอ่ะ แม่งแบบฮิวได้ต่อเนื่องมากเลยอะ และฮิวต้นเกมนะอะไรวะสองดอกแล้วร้อยกว่าสองดอกสามดอกอะ สามร้อยสี่ร้อยอะฮิวแรงมากฮิวก็แรงกว่าดอเลียกระโดดลงบ่อน้ำอีก เออมันเกิดมาเพื่อฮิวแหละเนาะน้องชาคริสซาคริส ช่างผมที่อยากฝึก ตำแหน่ง support แล้วแบบอยากฮิวให้เพื่อนได้แรงๆมีซีซีมี skill บินหนีเนี่ย น้องชาซาคริสเนี่ยไม่เงยชื่อน้องซาคริสก็เป็นหนึ่งในตัวที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยครับผม เพราะตัวน้องเนี่ย ผมว่าแนะนำให้เล่นก่อนโดน nerf ดีกว่านะผมว่าเดี๋ยวจะต้องโดน nerf สักหน่อยเนี่ยเรื่องการฮิวอาจจะลดลงนิดนึงแต่สำหรับตอนเนี้ยคือเก่งมากสำหรับซาคริสนะผม ก็โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องมาอย่าลืมกดติดตาม and แชร์ด้วยครับผมถ้าไม่ชอบไปเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นดูเฉยๆก็ดู <laughs> ลิ้นก็เป็นไรดูเฉยๆก็ขอบครับจากคลิปนี้บายสวัสดีครับผมบาย